องคือตัณหามันพาไปนะคะ เขามีรถก็อยากได้ เขามีบ้านก็อยากมี เขา มีอะไรก็อยากมีเหมือนเขานะคะ เป็นการ วิ่งหาเงินตลอดชีวิต ชีวิตของคนมันทุกข์นะคะ ตัณหามันพาไปอยากบ้านอยากรวยอยากสวยอยากงาม อยากมีอำนาจ อยากมีวาสนา อยากจะสูงสุดฟ้ามีชะตาชีพคนความอยากของมนุษย์ วิ่งรนแสวงหาไป สรุปว่า
รู้สึกว่าความอยากไม่พอเลยนะเนี่ยสองนาที
สรุปว่า เราเป็นทาสของค่านิยมของสังคมนะคะ เขาเขามีอะไรก็เราก็จะไปกับเขานะคะ ตั้งไอโฟน ไอแพด เงินเดือนไม่พอใช้ สุดท้ายนะคะ กว่าจะหาเงินใช้หนี้หมดก็แก่พอดี ต้องหาเงินมารักษาสุขภาพตัวเอง ก็เห็นคนเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ สรุปว่า ทะเลกว้างทางไกลไร้ขอบเขต อาณาจักรกองกิเลสมันกว้างกว่า ขุนเขาสูงกว้างใหญ่กั้นสายตาก่อคงก่อคงเสน่หายิ่งกว่านั้น เวียนเกิดเวียนตายหลายภพชาติจิตวิญญาณยังเป็นทาสหน้าหวาดหวั่น รู้ฤทธิ์อวิชชาสารพันไม่เด็ดขาดฟาดฟันสวรรค์ลวง ที่เราแสวงหานั่นคือสวรรค์ลวงไม่ใช่สวรรค์จริง สวรรค์จริงคือชาวอโศกได้ปลดแอกตัวเองแล้วนะคะ เลยไม่เป็นทาสเลยเป็นคนจนสุขสำราญเบิกบานใจค่ะ